เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับคันนี้ 46,900 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีภาษี 68 เล่มชุดโอนครบนะครับ 46,900 บาทนะครับเล่มครบ รถปี 2009 ครับ สภาพดีเลยไปครับเที่ยวขับโชว์ขับเดินทางไกลสบาย คุ้มๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีครับเข้านิ่มทุกเกียร์วิ่งทางไกลสบายความร้อนนิ่งไม่มีปัญหา ภาษี 68 เกียร์ธรรมดาเล่มเอกสารครบพิกัดดูรถอยู่นครนายกนะครับ เบาะหุ้มหนังสภาพดีไม่ขาดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าให้ได้ครบแผงคอนโซลสมบูรณ์ ตามนี้เลยนะครับภายในก็ยังสมบูรณ์สะอาดเบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับราคานี้เกินคุ้มครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ